ครับ สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคการสร้างมิติ และวิธีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก ด้วยหลักการและประสบการณ์จากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์วันนี้นะครับผมต้องเอาใจเพื่อนสมาชิกนะฮะที่กำลังใช้รถนะฮะนี่เลย Toyota Corolla ALTIS นะครับเนื่องด้วยนะฮะที่ผมมารีวิวตรงนี้นะครับผมขอเรียนเพื่อนสมาชิกทราบอย่างนี้นะครับเจ้าของรถคันนี้นะคะได้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์พฤกษ์ทำการจัดระบบเครื่องเสียงจัดชุดเต็มๆนะครับแหมระบบเครื่องเสียงจัดชุดเต็มนี่รายละเอียดนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ผมขออธิบายทีละอย่างนะครับประกอบไปด้วยเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดหน้ากับชุดหลังเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับเสริมไปด้วยนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับความลงตัวของเขานะครับค่อนข้างชัดเจนนะฮะรายละเอียดเสียงตรงนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับเราต้องติดตั้งให้เป็นระดับ high-end โดยการติดตั้งเจ้าตัว Digital Sound Processor หรือเรียกชื่อหนึ่งคือตัว DSP ของค่าย Alpine เพื่อสมาชิกเห็นไหมครับการติดตั้งตัว DSP ตัวนี้หน้าที่หลักของเขานะผมขอบอกนี่ฮะเพื่อนำสัญญาณจาก front นะฮะเพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์การปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่ เพื่อมีรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับหรือว่ากีตาร์นักร้องอะไรพูดง่ายๆมาเต็มวงบริเวณ dashboard หรือว่าด้านหลังนะครับค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับกับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะฮะเรามาดูการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เดี๋ยวตามมาชมพร้อมผมด้านในเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการ damp บริเวณที่แผงประตู และได้ทำการเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange นะครับผมชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับเราติดตั้งกับรถ TOYOTA ALTIS คันนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามมาชมนะฮะว่าติดตั้งไงที่ได้มาตรฐานจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ ตามมาชมของผมนะครับนี่นะฮะเพื่อนสมาชิกครับผมขออธิบายอย่างนี้นะฮะบริเวณนี้จะเป็นบริเวณแผงประตูหน้านะครับเนื่องด้วยนะครับของเดิมที่ทาง dealer ติดมาให้ก็เป็นแค่พลาสติกนะครับบางๆนะครับ ค่อนข้างจะมีการสะท้อนค่อนข้างสูง หรือว่าการสั่นสะเทือนของแผ่น ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องการนะฮะทางผมนะครับต้องการ damp บริเวณแผงประตูนี้ เพื่ออะไรใช่ไหมครับ ตามมาชมต่อเลยนะฮะตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้เลือกแผ่น damp ของยี่ห้อ Caribass นะครับที่มีน้ำหนักเบา ยืดหยุ่นตัวได้ดีและที่สำคัญนะฮะทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับทำการ damp นะฮะเพื่อนสมาชิกฮะสังเกตไหมครับว่าทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ได้ทำการรีดแผ่นตรงนี้ ที่ขึ้นลายตามโครงสร้างต่างๆนะครับแสดงว่าเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศไม่ว่าจะเป็นการซับเสียง การซับเสียงเขานะขอยกนิ้วโป้งนะครับการซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมนะครับ ผมนะฮะจะเน้นนักเน้นหนาในการ damp นะครับบริเวณแผงประตูนะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะเพื่อนสมาชิกนะครับเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆ4ตู้ นะครับ ที่เรา damp ตรงนี้จุดประสงค์นะครับเพื่อลดค่า reflection หรือว่าการสะท้อนนะตามโครงสร้างต่างๆเราไม่ต้องการนะหรือว่าการสั่นสะเทือนตรงนี้เราไม่ต้องการนะฮะทางผมต้อง damp บริเวณแผงประตูเพื่อให้เจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับชุดใหม่ตรงนี้นะครับเป็นแยกชิ้นให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นให้ได้เสียง mid bass ที่ดีนะฮะเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับส่วนเจ้าลำโพง MidRange นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก่อน ติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่ นี่นะฮะ เพื่อให้เหมาะสมนะฮะรถ TOYOTA ALTIS คันนี้เลยนะครับ นี่ spacer นะครับ นะฮะ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไปส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น Extra Link นะครับผมขออธิบายตรงนี้นะครับทุกอย่างนะครับมีปัจจัยสำคัญทีเดียวนะฮะเจ้าตัว Extra Link ก็ดีนะครับ Extra Link ตัวนี้คือการบล็อกเสียงนะครับหรือลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไป เห็นไหมครับวาดภาพออกไหมครับเพื่อนสมาชิกนะฮะตรงนี้นะครับถ้าเราประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับมันจะมีช่วงบริเวณนะครับ นะแผงประตูตรงนี้นะครับเราปิดหรือการบล็อกเสียงตรงนี้นะฮะชุดหน้าก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ผมนะฮะได้มารีวิวให้กับเพื่อนสมาชิกนะฮะให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายก็ดีนะครับเรามาดูหลายๆสไตล์นะครับความแตกต่างที่อื่นอย่างสิ้นเชิงนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะที่เพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้นะครับเป็นเจ้าลำโพง MidRange ชุดหลังนะฮะที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์เพิ่งทำการติดตั้งนะครับให้รถ TOYOTA ALTIS นะครับผมขออธิบายอย่างนี้เลยนะครับก่อนที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์นะครับก่อนที่เราจะติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการนะครับเห็นไหมครับ สร้าง spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเห็นไหมครับเพื่อมารองรับนะเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เห็นไหมครับสวยทีเดียว นะรายละเอียดนะครับการเก็บงานนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเพื่อนสมาชิกนะเห็นไหมครับ แหมสวยจริงๆเสียงที่ได้ผมขอบอกเลยครับค่อนข้างชัดเจนมากรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็น Extra Link นะครับเราพูดถึง Extra Link ตรงนี้นะครับผมขอเรียนให้เพื่อนสมาชิกนะฮะบางท่านนะฮะอาจจะยังไม่ทราบบางท่านอาจจะทราบแล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับ Extra Link ตรงนี้นะครับจุดประสงค์หลักของเขาจริงๆนะครับเพื่อในการบล็อกเสียง นะครับหรือนะฮะหรือลดความสูญเสียของเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ประกอบแผงนะครับเนี่ยแดชบอร์ดด้านหลังเนี่ยหลังที่ได้ประกอบแผงเข้าไปตรงนี้นะครับค่อนข้างสำคัญนะฮะทุกอย่างนะฮะรายละเอียดนะครับเราพูดถึงนะฮะชิ้นงานตรงนี้นะครับ ต้องชัดเจนนะฮะให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจนะครับไปพร้อมผมเลยตรงนี้ชุดหลังตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะที่ผมกำลังจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะฮะในรถ Toyota Corolla ALTIS คันนี้นะครับเดี๋ยวตามมาชมนะครับ ความละเอียดละอ่อนของเขานะครับ ในการนะครับวางเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ก็ดี และในการ damp บริเวณรอบๆหลุมนะครับ ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว ตามมาชมของผมเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการวางตำแหน่งนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้ง sub ตรงนี้นะฮะผมขอแจ้งเพื่อนสมาชิกทราบนะครับทางทีมงานของผมนะครับ ได้ทำการนะครับนี่ปูพื้นฐานไว้ก่อนบริเวณรอบๆหลุม โดยการใช้แผ่น damp นะครับของยี่ห้อ Caribass ยืดหยุ่นตัวให้ดีนะฮะยี่ห้อนี้ ทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยม และที่สำคัญนะครับ น้ำหนักนะครับของเขาเบามากทีเดียวนะครับทำการ damp และทางทีมงาน OverhronSound และพื้นครับ เราได้นำเทคนิคในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นนะฮะเพื่อสมาชิกเพื่ออะไรนะฮะเพื่อให้เจ้าแผ่น damp นะฮะกับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศนะครับ ถามว่าทำไมต้อง damp นะฮะ ผมบอกเพื่อนสมาชิกอย่างนี้ในการ damp ตรงนี้นะครับ ถามว่าเก็บเสียงอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะตรงนี้และลดเสียงสะท้อนนะครับ ตรงนี้สำคัญรายละเอียดนะครับลดเสียงสะท้อน เราพูดถึงแผ่น damp ตรงนี้แล้วก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะฮะขั้นตอนต่อไปผมขออธิบายเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ของยี่ห้อ Caribass เนื่องด้วยนะฮะลูกค้าเจาะจงนะฮะว่าอยากได้เสียงเบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ และอมด้วยความล็อกนะครับเบสลอยๆ นุ่มๆนะฮะขาล็อกพลาดไม่ได้ในยี่ห้อ Caribass เห็นไหมครับว่าการดีไซน์ของเขานะฮะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ตู้นี้นะครับเป็นตู้เว้นหรือว่า port เปิด ให้ dB สูงสุดทีเดียวนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 300 วัตต์เหลือๆนะฮะ300 วัตต์นะครับหน้าดอกที่ 10 นิ้ว เห็นไหมครับ การดีไซน์เขาสวยทีเดียวนะครับ เบสนี่เราไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส่วนด้านสายนะครับ ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์และพื้นครับ เราเอาใจใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเนี่ยเราจัดคู่เข้าหมวดหมู่ การวายสายจัดระเบียบเรียบร้อย เราพูดถึง sub ตรงนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกเรามาทดสอบมิติและเสียงนะครับ ว่าเสียงเบสที่แน่นๆ นุ่มๆนะคะ รายละเอียดนะครับ ผมขอบอกเลยชัดเจนในห้องผู้โดยสารนะครับ ตามมาฟังของผมเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะฮะเจ้าตัว Digital Sound Processor หรือเรียกชื่อหนึ่งนะฮะคุ้นหูเพื่อนสมาชิก เจ้าตัว DSP ของค่าย Alpine นะครับมาแล้วครับ เจ้าตัวพระเอกสุดหล่อของเราแอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะตรงนี้นะครับเป็นตัว processor อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมบริเวณฝั่งคนขับใต้เบาะนะฮะทางทีมงาน OverhronSound ได้ทำการยึดตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับยึดอย่างแน่นหนานะครับไม่สั่นคลอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนเบาะของเขา เราสามารถทำการเลื่อนเบาะได้เหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้กับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายก็ดีนะครับ และที่สำคัญนะฮะที่ผมกำลังจะพูดนะครับกับเจ้าตัวแผงฟิวส์นะฮะรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์ตัวนี้แตกต่างกันไปอย่างเช่นวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์ในรถ Toyota Corolla Altis คันนี้ตามมาชมของผมนะครับ ตรงนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ได้เลือกตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมบริเวณห้องเครื่อง ก่อนที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก่อนที่เราจะติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์เข้าไป ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการสร้างเพจขึ้นมาใหม่เพื่อมารองรับเจ้าตัวแผงฟิวส์ยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอน ชนะชัดเจนนะฮะเพื่อนสมาชิก เรามาดูกันความสวยงามของเขานะครับ ยังไม่พอนะฮะเห็นไหมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้ทำการจัดหมวดหมู่สายการเดินสายเข้าขั้วแบตตีคู่กันมาตีคู่กันแหมสวยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะตำแหน่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ service บริเวณห้องเครื่องก็ดีหรือการ maintenance ตามจุดต่างๆตรงนี้นะครับค่อนข้างสะดวกและง่ายทีเดียวในรถ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับเพื่อนสมาชิกครับ หลังจากที่ผมพาเพื่อนสมาชิกฮะเรามาดู จอของ Pioneer DMH Z5350BT ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะเนื่องด้วยนะฮะลูกค้าท่านนี้นะครับได้ทางทีมงาน OverhronSound เพิ่งทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้กับรถ Toyota Corolla Altis นะครับโดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์เพิ่งได้ทำการติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้น ชุดหลังก็เป็นลำโพงแยกชิ้นเช่นเดียวกัน และที่เป็นไฮไลท์นะฮะผมบอกเลยว่าค่อนข้างสำคัญทีเดียวกับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเมื่อช่วงที่แล้วผมได้พาเพื่อนสมาชิกนะฮะมาดูการติดตั้งฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่เห็นไหมครับว่าการดีไซน์ของเขานะครับสวยทีเดียวหรือว่าการติดตั้งการไวสายก็ดี นะครับผมได้พาเพื่อนสมาชิกมาดูการวางตำแหน่งของเขาเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมในรถ Toyota Corolla Altis นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับยี่ห้อ Caribass ผมขอบอกเลยครับตรงนี้นะครับให้ dB สูงสุดเป็นตู้เว้นหรือว่า port เปิดก็ดี การทำงานของเขานะครับผมขอบอกเลยค่อนข้างชัดเจน นะฮะตรงนี้นะครับเราผสมผสานนะครับในการติดตั้งระบบเครื่องเสียงให้เป็นระดับ high-end โดยการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปนะฮะเมื่อช่วงที่แล้วผมก็พาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งนะครับอยู่บริเวณนี้เลยนะครับใต้เบาะนะครับฝั่งคนขับที่ผมนั่งอยู่ แต่เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนการวายสายนะครับสวยทีเดียวนะครับเราพูดถึงนะครับเจ้าตัว processor ตัวนี้นะครับหน้าที่หลักของเขาครับเพื่อนำสัญญาณนะครับจาก front ตรงนี้นะครับมาสัญญาณนะครับมาที่เจ้าตัว processor เพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์ และปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่ เพื่อให้รายละเอียดนะครับในห้องผู้โดยสารให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีมากขึ้นทีเดียวนะครับและสร้างเสียงบนแดชบอร์ดเนี่ยตรงนี้ครับเพื่อให้มีนักร้องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับให้มาง่ายๆ มาครบวงนะเพื่อสมาชิกนะครับถ้ามาครบวงนะฟังแล้วนะครับผมขอบอกเลยครับ มันรู้สึกแบบว่าฟังแล้วมันผ่อนคลาย เพื่อนสมาชิกผ่อนคลายมากมากน้อยขนาดไหน ตามมาฟังนะฮะสังเกตดีๆการทำงานนะครับ เจ้าลำโพง MidRange ผสมผสานกับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับ ตามมาฟังกันนะครับ สังเกตดีๆนะครับ การทำงานเจ้าลำโพง MidRange นะครับ บนแดชบอร์ดแหมหวานๆนะครับ
Maybe I annoy you with my choices. Well, you annoy me sometimes too with your voice. But that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry. You can take as long as you want. I'm holding steady, and my heart's at home. With my hand behind you, I will catch you if you fall. I'm just gonna love you like the woman I love. Sometimes the world can make you feel you're not.
ครับ เพื่อนสมาชิกครับ เห็นไหมฮะว่าการทำงานนะฮะเจ้าตัว processor นะครับค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับในการปรับแต่งเสียงนะครับ การวัดค่า RTA ก็ดีเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อจะมีแอปพลิเคชันในการวัดค่า RTA นะครับจุดประสงค์หลักที่การวัดค่า RTA ตัวนี้ครับเพื่อในการปรับแต่งค่านะฮะเจ้า parametric ตัวนี้ให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ เพื่อสมาชิกครับไม่ว่าเพื่อสมาชิกฮะจะมานั่งอยู่ตรงผมตรงนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นด้านหลังก็ดีนะครับเวลาฟังแบบให้มันรู้สึกผ่อนคลายฟังให้มันแบบเพราะไปพร้อมๆกันไม่ใช่ว่าผมจะเอาเปรียบแหมคนนั่งต้องด้านหน้าต้องเพราะอยู่คนเดียวนี่ผมบอกไม่ใช่เห็นไหมครับว่าทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์เพื่อเราใจใส่ในการติดตั้งนะครับเห็นไหมครับสัญญาณเสียงที่เดินมานะครับกับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ลอยมาแบบ แหมด้านหน้าเนี่ยผมก็บอกเต็มวงนะครับนักร้องอยู่ center ผมขอย้ำเลยนะจริงๆนะฮะอยู่ตรงนี้ครับมาครบวงเลยนะครับตรงนี้นะครับเสียงเบสลอยมานุ่มๆนะครับลำโพง MidRange การทำงานของเขาได้ออกมาหวานๆฟังรู้สึกแบบแหม หลับก็หลับไม่ได้นะผมต้องมารีวิวให้เพื่อสมาชิกนะฮะฟังแล้วมันรู้สึกสดชื่นมันได้บรรยากาศแบบ แหมอยู่ห้องส่วนตัวนะครับขับแล้วเพลิดเพลินนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเพื่อสมาชิกนะฮะท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับเหมือนเจ้าของรถ Toyota Corolla ALTIS คันนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับจะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามผมนะครับสวัสดีครับ